สวัสดีครับพี่น้อง ป่าฝักทองครับ ลมมันแรงครับช่วงนี้ มองยากแล้วก็มาสายด้วย มัวจะกูกับเล็ก มีอยู่สองอย่างครับสายก็ขวาล่างนะ ดอกฟักทองครับ ต้องตอนเช้าครับถึงจะมองง่าย บินฉากอยู่ครับแต่โอ้บินผ่านอยู่ แต่ไม่รู้ว่าบินข้ามป่าไหวหรือเปล่า ไป ไปไหมนะ ไปตอมตัว อืม เหมือนจะบินไปนี่เลยครับ สายมือ คนหนึ่งๆสักตัว ดอกฟักทอง เฮ้ยตัวนี้ลืมเลยเด้นี่ อ๋ออ๋ออ๋อไก่ไม่ได้เนาะ ไก่ไม่ได้เนาะมาแล้ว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 จะเช็ดก็ไม่เช็ด จะไปก็ไม่ไปอุ่นสามตัวเออเอา หายไปเลย ถ่ายไกลไม่ได้เลยสายแล้ว เอาเอาเอา คือบินไปมุมป่ามัน ตอนมาคือมาสายมือ มองยาก สักจะเห็นลังไหมครับต้องเดาทางเอา เดี๋ยวขอนั่งสักหน่อยก่อนเอาให้แน่ใจเอานิ่งๆ อีกสักครู่ ครับพี่น้อง <laughs> บุกป่ามาคิดว่าไม่อยู่ครับนี่รอบที่สาม ดอกฟักทองมั่วตัวไปเลยค้นหาแล้วไม่เจอ อ่ะมีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าอาจจะมีรอบสามครับจริงๆครับอยู่ เบลอเลย มันไม่มีใครเข้าเขามาขนาดผมผมบุกมาผมยังท้อใจเลยโอ้เขามาเห็นอยู่ครับนี่ ก็เลยอุ่น อุ่นใจไปหน่อยหนึ่ง อ่ะสร้างรังเพิ่ม อ๋อนี่ยังใหญ่ครับ กลางจอเลยครับ รอบที่สาม โอ้นึกว่าจะไม่อยู่เนาะ อ้าว รอบที่สามครับไม่มีแล้วครับไม่มีใครเข้ามา ผมยังท้อใจเลย คิดว่าไม่อยู่ เดี๋ยวจะซูมครับปวดเล่อเลย ไม่ได้เห็นตัวบินมาเลย คิดว่า แม่หลังอย่างใหญ่ มา อุ่นใจหน่อย ปาดเอาเดี๋ยวเจอกัน คิดว่าไม่อยู่ เดี๋ยวเจอกันครับอีกสักครู่ว้าว อ่ะ ไม่รู้ว่ากี่วันแล้วครับพี่น้องลืม วันนั้น ตามดอกฟักทองเหมือนกัน ฟักทองขามทาง วันนี้ก็วันที่ยี่สิบห้า พฤศจิกาครับ ย้อนดู ไปดูย้อนหลังแล้วก็นับกันเอาเลยครับผมลืมจริงๆ อ่ะ ลืมจริงๆลืมวันที่ ล่าสุดนั่นแหละลืมวันที่ล่าสุด จุดครบแล้ว ไม่สูง เดี๋ยวนะแป๊บนึง นั่นแหละเอาไว้ห้อย นั่นละนี่ละ ระวังฟืนระวังไฟ รอบที่สาม วันนี้ก็ยี่สิบห้าพฤศจิกา เดี๋ยวไปดูย้อนหลังอ่ะ มันน้ำมันอยู่ก็งามครับ ก็เลย ปาดยากทุกครั้งนั่นละ โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วอุ้ยอุ้ยน้ำ คือสวย นั่นละ มันน้ำ เบิกหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยรังอย่างใหญ่ อุ้ยหัวหน้าปิดตาด้วย เออโดน เออหัวน้ำ ปาดยาก เออ เอาไงล่ะ ว้ายหัวน้ำมา รอบสี่จะมีไหมเนี่ย มันน่ามานี่เลย อียะ ปอดยังไงเนาะ ไปอีกด้านหนึ่ง เนี่ยหัวหน้ามันอยู่ข้างล่างครับข้างก่อน ไม่อยู่ซ้ำที่นี่ถอยมาเนี่ย อ่ะตั้งกล้องครับหาที่ตั้งกล้องอีกสักครู่โอ้ยังใหญ่เดิม <laughs> เอ่อรอบที่สี่ ไม่ได้มีครับปล่อยไปเลย คือผมจะแต่งรังนั่นแหละให้ขยายรัง เหมือนเดิมนั่นแหละ ช่วงตรงนี้ให้กินไปให้หัวหน้ากินไป อ่ะใหม่กับพี่น้องมึงทุ่งใหม่กลับไปแล้ว แต่รังเดิม รังเก่ารอบที่สาม จะปล่อยให้กินไป จะแต่งรัง อาหารเริ่มมีน้อยแล้ว อ่า วางไว้ก่อน ส่วนเกสร นะ เกสรต้องแยก ละ อ่าเมื่อก่อนอยู่นี่ครับ เห็นหรือเปล่าอุ้ย พื้นที่มันคับแคบเมื่อก่อนอยู่ก็งามนี่ครับ หัวหน้า แต่ทุกวันนี้เริ่มขยับมาแล้ว ปาดนี้ เนี่ยเหลือไว้ในกลาง รอบที่สี่ไม่ได้มาแล้วครับ อาหารมีน้อยปล่อยไปเลย คุ้มเกินคุ้มแล้ว อันนี้ปาดง่ายหน่อย ไม่ได้อยู่ก็ง่าม โอ้แข็งปึ๊ก นะต่อ อ่าพอ สวย เอาก็เอาก็ อันละ มา ส่วนลัง ลังไม่ใช่หลีกๆนะครับนี่ วัดระยะก่อน เออ ไงดี ใส่ถุงได้มั้ย วางก่อนสวย จุ ชิ้นสุดท้าย ทุกอ่า อ่าชิ้นสุดท้ายสวยๆ อ่าเหลือยังเยอะครับพี่น้อง อ่ะลงกันเลย อยู่ต่อครับ แต่เราไม่ได้มาหรอกปล่อยไปเลย เตรียมตัวลง อ่ะพี่น้องก่อนลง ได้เยอะเลยล่ะ นี่ครับเหลือไว้ แข็งเปิ๊กเลยครับเนี่ย อ่ะรอบนี้จะไม่ได้มาครับพี่น้องปล่อยไปเลย ไม่มีใครเข้าเข้ามากวนแล้วไป ลง ฮะพอครับพี่น้อง <coughs> ช่วงบ่าย ไปหาตีต่อ รังอย่างใหญ่ครับซึ่งว่าต่อนะ <laughs> แต่ขอแยกคลิปครับ อ่ะรังนี้รังเดียวพอกับมิมหนึ่งรัง มิมก็ไม่ได้ทายแล้วครับมิมกำลังเริ่มใสแล้วครับอากาศเริ่มอุ่นแล้ว สวยเลยโอ้รังสองชิ้น ใหญ่ๆสวย ส่วนหัวน้ำ ก็จะเหลือสักขวดหนึ่งหรือเปล่านี่ แต่สวยดี เหนียวดีครับหนานี่ฤดูนี่ หนาวแล้ว ถ้า ถ้าแช่เย็นก็จะเหนียวกว่านี้น้ำผึ้งนะ แช่ไปครับ น้ำผึ้งสดแช่ไปเลยอย่าแช่เย็นจัดอาแช่เย็นอุณหภูมิที่ เอ่อไม่ต้องเย็นจัดนะครับเอาแค่คำว่าเย็นก็พอความเหนียวความหนืดมันจะเพิ่มขึ้น น่าทานยิ่งขึ้น เกสร สวยๆเลย หลากหลายเลยเนี่ย อ่ะรอบที่สามก็มีครับฤดูนี้ <laughs> ก็พอครับพี่น้องรอบที่สาม แม่คิดว่าไม่อยู่ครับเดินเข้าไป <laughs> มันโลกครับ ข้างก่อนก็โลกแบบนี้แหละโอ้โห เห็นตัวครับ ครั้งแรกเห็นเขาบอกมาครั้งที่สองเราเห็นตัวบินมา เนี่ยรอบที่สาม ก็คิดว่าอยู่ครับเราก็มีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่ารอบที่สามอาจจะมีนะครับมีจริงๆครับ <laughs> ก็ไม่เสียเที่ยวที่เดินเข้าไปครับ รวมหัวนั่นแหละป่าโจดป่าเพชร อ่ะพอครับพี่น้องรอบสามรอบที่สี่ผมไม่ได้เข้าไปนะครับนี่ปล่อยเลยปล่อยเลยตามเลย อ่ะ ก็คุ้มแล้วครับ ลังเดียวตีสามรอบ ก็น่าจะได้รวมๆแล้วน่าจะได้พันหนึ่ง ลังเดียวนะครับข้างละพันเฉลี่ยแล้วข้างละพันไม่ขาดแล้วครับ ลังนี่ <laughs> สามรอบรอบที่สี่ไม่ได้เข้าไปครับอ้าวบอกครับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้ากับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับครับสวัสดีครับ